ครูมาหาหมอที่โรงพยาบาลเป็นหวัดค่ะ ก็เลยมาทำเรื่องเคลมให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ของครูมีประกันที่มีผู้ป่วยนอกนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เวลาที่หมอเขียนก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ อันนี้ระบุว่าเป็นหวัดคออักเสบ ถ้าเป็นลักษณะนี้สามารถเบิกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเบิกไม่ได้ก็สามารถเบิกย้อนหลังได้ แต่โดยปกตินะ ถ้ามันเป็นหวัดลักษณะแบบนี้สามารถเบิก OPD ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปทำเรื่องเบิกก่อนแล้วเดี๋ยวมาแชร์อีกทีนะคะ ไปทำเรื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้ยามาเรียบร้อยแล้วด้วย พอไปถึงนะคะ เราก็จะไปบอกเขาว่าเรามีประกัน เขาก็บอกว่าขอใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็ขอบัตรประชาชนเพื่อไปเช็คสิทธิ์ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าบริษัทอะไรนะคะแป๊บเดียวเองเนาะประมาณ 5 นาทีนี้พี่เชฟมาด้วย พี่เชฟเป็นหนักกว่าครูอีก แล้วก็น่าจะเป็นคนแพร่เชื้อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงอ่ะเขาก็จะเช็คสิทธิ์แป๊บเดียวเอง แล้วก็พอมันเป็นหวัดอ่ะอันนี้มันเป็นโรคแบบเรียกว่าปุบปับอ่ะไม่ต้องสืบอะไรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็เบิกได้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายดายมากไม่ยากเลย เวลาที่เรามานะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าจะต้องจำเลขที่กรมธรรม์ต้องจำรายละเอียดให้ได้ จริงๆจำได้ก็ดีนะคะ แต่ด้วยสมัยนี้นะคะ เราแค่มีบัตรประชาชน แล้วก็เราก็รู้ว่าเราทำของที่ไหน แจ้งเขาแค่นี้เขาก็จะสามารถเช็คในระบบได้ แล้วก็มีหลายคนนะคะ ถามว่าในกรณีที่เป็น OPD เนี่ยอะไรที่สามารถเบิกได้บ้าง โดยปกตินะถ้าตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าประกันไม่ได้มีความคุ้มครองด้านนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถเบิกได้ แนวที่เป็น check up แบบนี้เบิกไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราเช็คไปแล้ว เช่น สมมตินะ สแกนเต้านมอะไรเงี้ยเป็น MRI อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเราตั้งใจจะเช็ค แต่สุดท้ายอ่ะมันเจออาการ เช่นอย่างตรวจเต้านมเราเจอซีสอะไรพวกนี้ค่ะ แบบนี้จากที่ตอนแรกอ่ะเป็นการ check up อ่ะมันจะกลายเป็นโรคนะคะ เพราะฉะนั้นแนวนี้ก็จะสามารถเบิกได้ บางบริษัทนะคะจะเบิกเป็น OPD ก็คือเป็นผู้ป่วยนอก บางบริษัทจะเบิกในวงเงินผู้ป่วยในนะคะ ก็แล้วแต่ประกันที่ทำมาเนาะ แต่วันนี้ก็มาเคลมให้ดูแล้วนะ มันง่ายมากค่ะ มันไม่ยากเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้ข้อมูลทันสมัยด้วยแค่บอกบัตรประชาชนกับบริษัทที่ทำนะคะ ก็สามารถเช็คข้อมูลได้แล้วค่ะ
เห็นไหมคะ แค่เพียงคุณรู้การทำประกันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด เคลมได้ง่ายๆ และทำให้เรื่องการเงินรอบๆตัวกลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ บ๊ายบาย
เรื่องเงินเรื่องง่ายง่าย